มิดฟิลด์คนใหม่เบลลิงแฮมเหมือนกัน แต่ไม่ใช่จูดแล้วเป็นโจ๊บเพราะพี่ไหมโค้ชจุน
อืมใช้คำนี้ไหม คือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกเดินรอยตามเท้าอ่ะมันยิ่งใหญ่เสมอ
อืมสไตล์การเล่นโค้ชจุนมองเด็กคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกก่อนว่าในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกัน แต่โจ๊บเองออกจะเป็นสไตล์เบอร์หกมากกว่าการใช่การ
บู๊กว่า
challenge ในการป้องกันเก่ง การสไลด์ในแดนสุดท้ายการสกัดกั้นที่บอกว่าเด็ดขาดมีให้เห็นแต่ไอเดียหรือว่าความห้าวอ่ะมันยังน้อยกว่า
อืม อืม อันนั้นนี่ขึ้นระดับไปอีกชั้นหนึ่งแล้วแปลงร่าง
ใช่ ยกระดับไปแล้ว
แปลงร่างไปแล้วนะครับ
ครับ แต่โอ้โหสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ในวัย สิบเก้า ปี เหลือกล้ามเนื้อด้านข้างอยู่นะ
โค้ชจุนมองมองเด็กคนนี้ว่ามีโอกาสขนาดไหนในในซีซั่นแรกหรือว่าจะเป็นตัวหลักเลย
ผมมองว่าการที่มาเบียดนะโควักเลือกใช้อะมันเบียดกับเนเมชาชัดเจน เบียดกับปัสคาลโกสชัดเจน พื้นที่ตรงนี้น่าสนใจ
โอ้โห แล้วจะถูกเปรียบเทียบมากน้อยขนาดไหน
ผมไปอ่านในประวัติเขาว่าเขาบอกว่าการที่เขาเดินมาตรงนี้เขามีความเป็นตัวตัวเองเยอะกว่านะ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างคือเขาไม่มีอีโก้
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
มันจะเป็นธรรมชาติที่เล่นร่วมได้เก่ง
ครับ
เป็นธรรมชาติที่ดุดันในสไตล์การเล่นมากกว่าที่จะปลุกเร้าเพื่อนรอบข้าง
นะฮะโอ้โหน่าจะสนุกดีครับเราไม่ค่อยได้เห็นครับฤดูกาลหน้าเราจะได้เห็นเด็กคนนี้ครับในศึก
ครับ
bundesliga เยอรมนีนะครับในช่วงที่กุนซือเนี่ยเหมือนกับว่าจับทิศทางและบุคลิกของทีมชุดนี้ได้แล้ว
อ่า